สวัสดีครับ รามเกียรติ์เล่าเรื่อง ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด พระรามปูนบำเหน็จความชอบแก่บุคคลและทหารที่ช่วยทำสงคราม หนุมานสำนึกตนว่าไม่ควรนั่งบัลลังก์ พระรามสร้างเมืองนพบุรีให้หนุมาน หนุมานสังหารท้าวมหาบาล กำเนิดไพนาสุริวงศ์และอสุรผัด หนุมานคืนเมืองนพบุรีแก่พระรามและขอออกบวช ชัยวัฒน์ศรีแก้วสืบค้นรวบรวมเรียบเรียงและให้เสียงอ่าน เมื่อพระรามได้ครองกรุงศรีอยุธยาแล้ว ทรงต้องการที่จะประทานบำเหน็จความชอบ แก่ผู้ที่ช่วยเหลือพระองค์ในการทำสงครามกับยักษ์ จึงสั่งให้สุมันตันไปปรึกษาหารือกับพฤกษาเสนามาตย์ เพื่อปูนบำเหน็จแก่ทหารต่างๆตามความเหมาะสม เหล่าศาลาลูกขุนได้ปรึกษาหารือกันแล้วลงมติให้พระลักษณ์ไปครองเมืองโรมคัน ส่วนพระพรตและพระสัตรุดซึ่งเป็นผู้อยู่ดูแลกรุงศรีอยุธยาให้ไม่มีภัยจากศัตรูนั้น มอบให้เป็นอุปราชของพระราม โดยแบ่งสมบัติให้องค์ละเท่าเท่ากัน ฝ่ายหนุมานได้ทำความชอบหลายครั้ง ตั้งแต่ไปเมืองบาดาลฆ่าไมยราบ และพาตัวพระรามกลับคืนมา ไปล่อลวงเอากล่องดวงใจของทศกัณฐ์จนทำให้พระรามสามารถฆ่าทศกัณฐ์ได้ และยังมีความชอบอีกหลายครั้ง แต่ละครั้งก็สามารถทำงานได้รวดเร็วตามที่พระรามต้องการ จึงควรแต่งตั้งให้เป็นพระยาอนุชิตจักริดพิพัฒนพงษา ให้ครองกรุงศรีอยุธยาครึ่งหนึ่ง ให้มีมงกุฎ มีปราสาทและทรัพย์สมบัติ พร้อมด้วยนางสนมกำนันห้าพันองค์ สุครีพซึ่งเป็นผู้คุมบรรดาทหารวานรมาถวายพระราม เป็นผู้ไปทำลายฉัตรของทศกัณฐ์ ตัดกรทัพพนาสูร จึงสมควรแต่งตั้งให้เป็นพระยาไวยาวงศามหาสุรเดช ไปครองเมืองขีดขินกับนางดาราวดี พิเภกเป็นผู้ที่บอกกลศึกแก่พระรามทุกครั้ง จนสามารถชนะข้าศึกได้ แต่งตั้งให้เป็นท้าวทศคิรีวงศ์พงพรหมธิราช ครองกรุงลงกา จงปรึกษาความชอบเหล่าทหาร ซึ่งได้ผลาญอสุรยักษี เป็นลำดับเอกโทตรี ใครจะมีบำเหน็จประการใด นอกจากนี้ยังได้แต่งตั้งให้บรรดาทหารอื่นๆได้รับบำเหน็จดังนี้ ชมพูพาน ไปครองเมืองปางตาล สุรเสนไปครองเมืองสัทธาศูนย์ นิลราชเป็นฝ่ายหน้าเมืองอัสดง นิลนนท์เป็นอุปราชเมืองชมพู ชามภูวราชเป็นฝ่ายหน้าเมืองปางตาล ชัยยามพวานและโกมุต เป็นฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาของเมืองขีดขิน สัตตพลีเป็นอารักษ์ บรรดาเสนาพฤกษามาตย์ นำความการปูนบำเหน็จรางวัลไปปรึกษาหนุมาน ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญการสงคราม หนุมานเห็นว่า ไม่ควรให้พระลักษณ์ไปอยู่ห่างไกลพระราม เพราะว่าพระลักษณ์เป็นผู้ที่เข้าใจและรู้ใจของพระรามทุกอย่าง และสามารถช่วยเหลือพระรามได้ ควรให้อยู่เป็นอุปราชฝ่ายหน้าในกรุงศรีอยุธยา ส่วนพระพรตและพระสัตรุด ซึ่งเป็นผู้อยู่ดูแลรักษาพระนคร ควรให้ไปครองเมืองไกยเกต เสนาพฤกษามาตย์ จึงนำความตามที่หนุมานเสนอ ไปทูลพระลักษณ์และทรงเห็นด้วยตามที่หนุมานเสนอทุกประการ สุมันตันนำความไปทูลต่อพระรามก็ทรงเห็นตามที่หนุมานทัดทานไว้ และทรงแต่งตั้งให้สุรการไปครองเมืองโรมคัน และให้สอนรามเป็นอุปราช และแต่งตั้งให้พรานกุขันเป็นพระยากุขันธิบดีครองเมืองบุรีรัมย์ เมื่อทุกคนได้ปูนบำเหน็จแล้ว ต่างก็แยกย้ายไปรับผิดชอบตามที่ได้รับมอบหมาย เมื่อหนุมานได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระยาอนุชิตจักริดพิพัฒพงศา ก็อยู่ในปราสาทได้รับการปรนนิบัติจากนางสนมกำนันสร้างความสุขเกษมสำราญแก่หนุมานเป็นอย่างยิ่ง รุ่งขึ้น หนุมานอาบน้ำแต่งตัว ลงไปนั่งบนบัลลังก์ณท้องพระโรง ขณะที่นั่งบนบัลลังก์ภายใต้เศวตฉัตร ก็เกิดความร้อนหน้าซีดตัวสั่นเหงื่อแตกจนไม่สามารถที่จะสั่งการใดๆแก่บรรดาเสนาพฤกษามาตย์ได้ จึงทำให้หนุมานสำนึกรู้ด้วยตนเองว่า ไม่เหมาะที่จะมานั่งบนบัลลังก์ร่วมอาจกับพระราม จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น หนุมานไปเฝ้าพระรามและทูลว่า ตนไม่คู่ควรที่จะมานั่งบนบัลลังก์ จึงขอคืนสมบัติพัสถานทุกอย่างให้แก่พระราม เมื่อพระรามทรงทราบว่าหนุมานไม่มีความสุขที่จะอยู่ครองกรุงศรีอยุธยา พระองค์จึงสร้างเมืองใหม่ให้ โดยแผลงศร ออกไปตกที่ใด ก็จะสร้างเมืองให้ตรงนั้น และทรงตำหนิหนุมานที่ทำเกินคำสั่ง ที่ให้เพียงแต่ตามไปดูว่าศรตกที่ใด แต่หนุมานกลับไปกวาดบริเวณที่ศรตกด้วย หนุมานเสียใจมากจนแน่นิ่งและนั่งก้มหน้า จนพระรามเกิดความสงสาร จึงตรัสว่าพระองค์จะให้เหล่าเทวดามาสร้างเมืองให้ ฝ่ายพระอินทร์ทรงทราบว่า พระรามจะสร้างเมืองใหม่ให้หนุมาน จึงสั่งให้พระวิษณุกรรมลงไปเฝ้าพระรามที่กรุงศรีอยุธยา พระวิษณุกรรมจึงนำเหล่าเทวดา ลงไปเฝ้าพระรามที่กรุงศรีอยุธยา พระรามสั่งให้พระวิษณุกรรม นำเหล่าเทวดาไปช่วยกันเนรมิตเมืองให้ใหญ่โตสวยงามที่เขานพบุรี หรือภูเขาเก้ายอด เมื่อพระวิษณุกรรมเนรมิตปราสาทแล้วก็พาเหล่าเทวดากลับสู่วิมาน เมื่อหนุมานเห็นเมืองที่เนรมิตขึ้นสวยงามมาก จึงกลับไปทูลพระราม พระรามจึงสั่งให้หนุมานไปปกครอง และทรงตั้งชื่อเมืองว่านพบุรี พร้อมกับสั่งให้สุมันตันแบ่งสมบัติในกรุงศรีอยุธยาครึ่งหนึ่ง นำไปยังเมืองนพบุรี สุมันตันสั่งให้บรรดาเหล่าทหาร รวมทั้งชาววัง และนางสนมกำนันทั้งหลาย เตรียมการเดินทางไปยังเมืองนพบุรีพร้อมกับหนุมาน และได้เตรียม รถทรงไว้ ให้หนุมานอย่างพร้อมเพรียง เมื่อถึงเวลาหนุมานก็ไปทูลพระรามและพระลักษณ์และยกทัพเดินทางไปเมืองนพบุรี หนุมานครองเมืองนพบุรีด้วยความสุข มีปราสาทถึงสามหลัง มีนางสนมกำนันคอยปรนนิบัติตลอดเวลา และหนุมานจะกลับไปเฝ้าพระรามทุกเจ็ดวัน กล่าวถึงท้าวมหาบาล สหายของทศกัณฐ์ผู้ครองเมืองจักรวาล มีมเหสีพระนามว่านางมณฑา ท้าวมหาบาลคิดถึงทศกัณฐ์จึงสั่งให้นนทสูรจัดเตรียมกองทัพเพื่อเดินทางไปเยี่ยมทศกัณฐ์ที่กรุงลงกา ซึ่งท้าวมหาบาลยังไม่ทราบว่า ทศกัณฐ์ถูกพระรามสังหารสิ้นพระชนม์ไปแล้ว กองทัพเดินทางไปถึงเมืองหน้าด่านกรุงลงกา และถามข่าวคราวของทศกัณฐ์จากยักษ์ที่เป็นนายด่าน ท้าวทศเสียรสหายกู พงพรหมเมธผู้มหาศาล พระองค์มงกุฎกรุงมาร ยังค่อยสำราญประการใด เมื่อท้าวมหาบาลทราบว่าทศกัณฐ์ถูกพระรามสังหารแล้ว และบัดนี้พิเภกเป็นผู้ครองกรุงลงกา ท้าวมหาบาลโกรธแค้นมาก และขอให้ไปตามพิเภกออกมาพบตนที่เมืองหน้าด่าน ภัทรจักรจึงนำความไปแจ้งแก่ปวนาสูรตามที่ท้าวมหาบาลสั่งไว้ ปวนาสูรรีบนำความไปทูลต่อพิเภกหรือท้าวทศคีรีวงศ์ ซึ่งเมื่อทราบเรื่องราวแล้วแต่ก็มิได้ออกไปพบ เพราะว่าท้าวมหาบาลเป็นยักษ์ที่ชั่วร้าย จึงไม่อยากคบหาด้วย ขณะเดียวกันพิเภกก็สั่งให้เสนามารทั้งหลายเตรียมป้องกันเมืองไว้ให้ดี เมื่อท้าวมหาบาลทราบว่าพิเภกไม่ยอมออกมาพบตน จึงสั่งให้เคลื่อนพลไปล้อมกรุงลงกาไว้ รอให้พิเภกยกกองทัพออกมาต่อสู้ คืนหนึ่ง ขณะที่พระรามทรงบรรทม ทรงพระสุบิน ว่าเมฆบนท้องฟ้ามืดครึ้ม แล้วเกิดเป็นเปลวควัน และขณะนั้นก็มีชายฉกรรจ์ถืออาวุธมาแหวะอกของพระองค์แล้วสาวลำไส้ออกมาพันรอบภูเขาจักรวาล โหรทำนายว่าจะมีศัตรูยกทัพมาตีเมืองที่เป็นเมืองขึ้นของพระองค์ แต่บรรดาข้าศึกต่างๆจะสูญสิ้นไป และบารมีของพระรามจะแผ่ไปทั่วทุกทิศ เมื่อพระรามได้ฟังโหรทำนายก็ทรงคิดถึงพิเภกที่กรุงลงกา เพราะเห็นว่าพิเภกไม่มีฤทธิ์ในการสงคราม จึงแผลงศรพานจันทร์ออกไปตกตรงเบื้องหน้าของพิเภก แล้วพิเภกก็จารึกข้อความผูกติดไว้กับศร แล้วศรนั้นก็ลอยกลับมาตกตรงเบื้องหน้าของพระราม พระรามทรงทราบจากสารที่ผูกติดมากับศรว่า บัดนี้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในกรุงลงกา จึงสั่งให้หนุมานไปช่วยและสังหารวงยักษ์ให้สิ้น แล้วหนุมานก็แผลงฤทธิ์เหาะไปณกรุงลงกาทันที ฝ่ายพิเภกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเมื่อเห็นหนุมานมาช่วยเหลือ และกล่าวว่าตนเป็นข้าของพระราม แต่ยังไม่เคยทำศึกเพื่อสนองคุณ ครั้งนี้มีข้าศึก จะขอออกไปต่อสู้ หากตนเพลี่ยงพล้ำประการใดขอให้หนุมานไปช่วยทันที หนุมานบอกว่าตนจะเหาะขึ้นไปดูกลางอากาศ หากเห็นว่าพิเภกเสียทีก็จะเข้าช่วยเหลือและสังหารข้าศึก พิเภกจึงสั่งปวนาศูนย์ให้ไปจัดเตรียมกองทัพ เมื่อเสร็จแล้ว พิเภกก็มาขึ้นช้างทรง นำกองทัพออกไป ขณะนั้นหนุมานก็แผลงฤทธิ์เหาะขึ้นกลางอากาศ พิเภกขับช้างเข้าต่อสู้กับท้าวมหาบาล จนรถทรงของท้าวมหาบาลหักย่อยยับ ท้าวมหาบาลพลัดตกลงและกระโดดขึ้นเหยียบงาช้างของพิเภก แล้วใช้คันศรตีถูกพิเภก และหมอควานพลัดตกจากช้างทรง หนุมานเห็นพิเภกเสียทีก็ลงมาจากท้องฟ้า เข้าไปยืนขวางหน้าท้าวมหาบาล เสนามารของท้าวมหาบาลกรูกันเข้าจับหนุมานแต่เสนามารกลับแตกพ่าย ท้าวมหาบาลพิโรธมาก จึงเข้าไล่เข่นฆ่าหนุมานด้วยตนเอง หนุมานหลบหลีกอย่างว่องไวและถีบท้าวมหาบาลล้มลง เมื่อลุกขึ้นมาได้ก็แผลงศรออกไปแต่หนุมานสามารถรวบศรนั้นมาหักได้ทั้งหมด และสำแดงฤทธิ์เข้าจับท้าวมหาบาล โดยการรวบสองเท้าแล้วฟาดลง แล้วฉีกแขนขาขว้างออกไปถูกภูเขามรกต แต่กายของท้าวมหาบาลกลับมาต่อติดกันได้เหมือนเดิม และเข้าต่อสู้กับหนุมานได้อีก ท้าวมหาบาลถอนเอาต้นตาลมาไล่ทุบตีหนุมาน หนุมานหลบหลีกและแย่งกระบองต้นตาลตีท้าวมหาบาลจนล้มลง แล้วหนุมานก็เข้าไปเหยียบอก หนุมานถามพิเภกว่าเหตุใดท้าวมหาบาลจึงไม่ตาย พิเภกบอกว่าได้พรจากพระอิศวร หากจะฆ่าให้ตาย ขอให้แหวะเอาดวงใจออกมาขยี้ หนุมานก็แหวะเอาดวงใจของท้าวมหาบาลออกมาขยี้ตามที่พิเภกบอก แล้วท้าวมหาบาลก็สิ้นพระชน เมื่อท้าวมหาบาลสิ้นพระชนแล้วพิเภกก็ยกพลกลับกรุงลงกา ส่วนบรรดาเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลายเห็นว่าหนุมานสังหารท้าวมหาบาลต่างก็มีความยินดีพากันโปรยดอกไม้ลงมาเพื่ออวยพรแก่หนุมาน พิเภกดีใจที่ปราบข้าศึกได้สำเร็จ จึงเชิญหนุมานเข้ามาพักผ่อนในกรุงลงกาให้มีความสุขสำราญ โดยให้หนุมานไปพักในปราสาทกับนางเบญจกาย ทั้งหนุมานและนางเบญจกายต่างก็มีความยินดีที่ได้มาพบกันอีก พิเภกปรึกษากับหนุมานแล้วตกลงกันว่าจะให้ปวนาศูนย์ไปครองจักรวาลบุรีเพราะเห็นว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถ ที่จะปกครองไพร่ฟ้าประชาชนต่างพระเนตรพระกรรณของพระรามได้ พิเภกจึงชวนหนุมานไปเฝ้าพระรามที่กรุงศรีอยุธยา พระรามทรงซักถามเรื่องการศึก พิเภกทูลเรื่องราวทุกประการ เมื่อพระรามทรงทราบเรื่องราวการรบจากพิเภกก็ทรงยินดีที่สามารถปราบศัตรูได้ จึงตรัสสรรเสริญทั้งหนุมานและพิเภกแล้วประทานรางวัลอย่างเท่าเทียมกันจากนั้นทั้งสองก็ลากลับเมืองของตน กล่าวถึงนางมณโฑทรงพระครรภ์ตั้งแต่ทศกัณฐ์ยังไม่สิ้นพระชนม์ หลังจากที่ทศกัณฐ์สิ้นพระชนม์แล้วนางก็มาอยู่กับพิเภก เมื่อครบกำหนดนางก็ประสูติโอรส พิเภกดีพระทัยมากคิดว่าเป็นพระโอรสของตน จึงเลี้ยงดูอย่างดีและตั้งพระนามว่าไพนาสุริวงศ์ ในขณะเดียวกันนางเบญจกาย ก็คลอดบุตรชายรูปร่างเป็นยักษ์แต่ใบหน้าคล้ายกับหนุมานซึ่งเป็นบิดา พิเภกดีพระทัยมาก จึงตั้งพระนามให้พระนัดดาว่าอสุรผัด และจัดคนช่วยเลี้ยงดูเป็นอย่างดี จึงอุ้มไพนาสุริวงศ์ทั้งองค์อสุรผัดขึ้นใส่ตัก ประคองลูกจูบเกศจูบพักรักคือดวงตาดวงใจ ครั้นเมื่อทั้งสองเจริญวัยขึ้นก็รักใคร่และเป็นพระสหายกัน ทั้งสองเป็นที่โปรดปรานของพิเภก ทั้งโอรสและพระนัดดาได้ศึกษาวิชาธนูศร และหัดขี่ช้างม้าจนชำนาญ นอกจากนี้พิเภกยังได้จัดบุตรของเสนามารจำนวนพันคนที่มีอายุสิบขวบแบ่งให้แก่ไพนาสุริวงศ์และอสุรผัด องค์ละห้าร้อยไว้เป็นบริวาร กล่าวถึงหนุมานปกครอง ไพร่คว้าในกรุงนพบุรี ด้วยความเข้มแข็ง ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม เมื่อออกมาท้องพระโรงก็ได้บอกแก่เสนาอำมาตย์ทั้งหลายให้จัดเตรียมกองทัพเพื่อออกไปเดินเล่นในอุทยาน เมื่อหนุมานไปถึงสวนก็พานางสนมกำนันเดินเที่ยวชมสวนอย่างสนุกสนาน ครั้นไปถึงต้นมะม่วงที่มีผลสุกดกมากมายหนุมานก็ถอดมงกุฎยื่นให้นางสนมกำนันถือไว้ แล้วตนเองก็ปายปีนขึ้นไปเก็บผลมะม่วงโยนลงมาให้นางสนมกำนัน ด้วยความชำนาญตามวิสัยของตนที่เป็นวานร เมื่อยางของมะม่วงที่ปลิดหยดลงบนหัว จึงใช้เท้าไปเกา นางสนมกำนันเห็นก็พากันหัวเราะเพราะผิดวิสัยของกษัตริย์ที่ทำเช่นนั้น ฝ่ายหนุมานเห็นนางสนมกำนัลพากันกระซิบกระซาบและหัวเราะเยาะท่าทางของตนก็เกิดความอดสูใจ จนอยากจะออกบวชไปบำเพ็ญพรตอยู่ในป่า เมื่อคิดดังนั้นหนุมานก็ตัดสินใจแผลงฤทธิ์เหาะไปยังกรุงศรีอยุธยาทันที ทำให้บรรดานางสนมกำนัลและทหารวานรทั้งหลาย พากันตามหาและโศกเศร้าเสียใจ ครั้นถึงกรุงศรีอยุธยาก็ตรงเข้าเฝ้าพระราม ทูลว่าขอคืนกรุงนพบุรี และตนจะขอลาไปบวชบำเพ็ญพรตอยู่ในป่า พระรามเกิดความสังเวช จึงไม่ขัดข้อง ที่หนุมานได้ออกบวชเพื่อสร้างกุศล หนุมานลาพระรามและพระลักษณ์แล้วแผลงฤทธิ์เหาะไปยังภูเขามณฑป เข้าไปเฝ้าฤาษีทิศภัย และบอกว่าตนจะขอบวช แต่ฤาษีทิศภัยบอกว่าเป็นวานรบวชไม่ได้ ถ้าหากจะบวชก็ขอให้เนรมิตกายให้เป็นมนุษย์เสียก่อน หนุมานจึงเนรมิตกายเป็นมนุษย์ รูปร่างหน้าตาคล้ายกับพระพาย แล้วก็บวชเป็นฤาษีตามความประสงค์ เมื่อบวชแล้วก็ขึ้นไปบำเพ็ญพรตอยู่บนยอดเขา จบรามเกียรติ์เล่าเรื่องครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด สวัสดีครับ